ตอนแรกของคุณลุงก็มีปัญหาเรื่องเพลี้ยเรื่องหนูเหมือนกัน
มีครับมีครับ
เยอะไหมคุณลุง
เยอะครับ
เป็นปัญหาเรื่องเพลี้ยเหมือนกัน
มีครับมีครับ
เป็นยังไงฮะแก้ปัญหายังไง
แก้ปัญหาก็คือว่าก็ ทีแรกก็ใช้ยาฉีดครับ แต่มันก็ได้พ่นมั่งไม่ได้พ่นมั่งครับ
เม็ดจะเสียหมดเลยมันจะแห้งลงจะแห้งหมดเลย ต้องเกี่ยวก่อนกำหนด
ดูเหมือนว่าเรื่องเพลี้ยครับเรื่องหนูในไร่นานี่จะเป็นปัญหาที่ชาวไร่ชาวนานี่แก้ไม่ตกจริงๆครับลำพังจะไปใช้แต่ยาฆ่าแมลงก็คงไม่ไหวแต่ชาวบ้านที่ท่าช้างจังหวัดสุพรรณบุรีชาวบ้านที่นี่เขามีวิธีสยบหนูแล้วก็เพลี้ยแล้วก็แมลงแปลกๆเลยทีเดียวครับนั่นก็คือเขาใช้ผ้ายันครับคุณผู้ชมครับ <laughs> อะไรกันครับเนี่ยผ้ายันกันหนูกันเพลี้ยกันแมลงในไร่นามีด้วยเหรอครับเนี่ย พูดไปนะครับอาจจะไม่มีใครเชื่อแต่นั่นไงครับนั่นไงครับเห็นไหมครับชาวบ้านนี่แห่กันมาที่วัดสังฆจายเถนนะครับนั่นไม่ใช่เพราะว่ามารอทำบุญถวายสังฆทานนะครับแต่พี่ๆชาวบ้านมารอรับผ้ายันกันเพลี้ยที่ว่านี้แหละครับชักอยากจะรู้แล้วสิว่ามันใช้กันเพลี้ยกันหนูได้จริงล่ะครับหลวงพ่อครับ
ชาวบ้านก็เอามาพูดให้ฟังว่าไปใช้เราได้ผลก็ถึงได้บอกต่อกันไปแล้วก็มีเอาไปใช้กันแล้วก็บอกต่อกันแล้วก็มาขอรับต่อกันอาศัยปากต่อปากนะอาศัยปากต่อปากบอกกัน แล้วก็ถึงมารับคือว่าคนที่ใช้ได้ผลแล้วเขาถึงได้บอกกันแต่บางคนใช้ไม่ได้ผลก็คงต้องมี นะอันนี้ขึ้นอยู่กับศรัทธาความเชื่อ อันนี้ต้องมีศรัทธา นะก่อนที่จะไปใช้นี่ต้องมีศรัทธาด้วยถึงจะใช้ได้
เห็นชาวบ้านมาขอผ้ายันกันมากมายขนาดนี้คงจะพอเดาออกนะครับว่าความขลังของผ้ายันนี่มันเป็นอย่างไรครับว่าแต่เวลาใช้นะครับใช้ยังไงครับเอาไว้ขึ้นหิ้งบูชาพกติดตัวหรือใช้แบบไหนครับหลวงพ่อครับ
การที่ญาติโยมไปใช้ก็จะมีการแนะนำว่า1ให้จุดธูป9ดอกบอกแม่ธรณีกับแม่โพธิ์ศพด้วยมาขอปัก ธงนี้ไว้ในไร่ในนาก็ขอให้ปัดเป่าไม่ให้หนูไม่ให้แมลงมารบกวน
และที่เราทราบมาว่าผ้ายันกันเพลี้ยกันหนูนะครับจะได้รับความนิยมในหมู่ชาวบ้านครับผ้ายันที่ว่าก็มีการปลุกเสกวิธีด้วยกันนะครับเรียกว่าทำกันเป็นเรื่องเป็นราวมีผ่านการพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลจากพระอาจารย์ดังๆมากมายครับแล้วก็หลังจากนั้นก่อนที่จะแจกจ่ายให้กับชาวบ้านหลวงพ่อก็จะต้องร่ายคาถาไล่เพลี้ยไล่หนูกันอีกทีครับ
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังปสิทธิเมสิทธิการยะตถาคโตนะโมพุทธายะ เนี่ยก็จะประสิทธิ์ประสาทให้นะผู้ที่ได้รับ
เมื่อชาวบ้านได้รับผ้ายันที่ผ่านการปลุกเสกเรียบร้อยครับก็จะนำกลับมาปักเป็นธงตามจุดต่างๆในไร่นาของชาวบ้านอย่างที่เห็นนี่แหละครับส่วนปักผ้ายันแล้วจะได้ผลมากน้อยสักแค่ไหนผู้ใหญ่บ้านช่วยบอกให้ทราบหน่อยละครับ
ได้ทราบข่าวมาก็ของที่วัดสังใจเนี่ยนะก็เขาทำก็ลองไปเอามาใช้ดูเมื่อ 4-5 เดือนก่อนนะ ก็ได้ผลดีมาก ก็นาติกันก็เขาก็เอามาใช้ ก็ได้ผลเหมือนกัน แต่ก่อนเคยทำนา10 ไร่ก็ได้ประมาณ8 เกวียน9 เกวียนนะ แต่พอได้ปลาธง ไปเช่าธงตรงนี้มาใช้ในนาข้าว จาก10 ไร่ที่เคยทำก็ได้เป็น13 เกวียน ต่อนา10 ไร่ ก็ได้ผลเกินไร่เกินนาจริงๆครับ ตั้งแต่วันปักก็จะสังเกตได้ประมาณ 3-4 วันก็ออกมาดูตัวเพี้ย หรือแมลงต่างๆก็จะไม่มีบินนะครับ ก็สังเกตได้ตามนกนางแอ่นที่บินอยู่ตามทุ่งนานะครับ ก็จะไม่ค่อยมีบิน แต่ว่าที่นาข้างๆที่เขาไม่ได้ปักก็จะเห็นมีแมลงนกเนี่ยจะมากินแมลงอยู่นาข้างๆนะ แต่นาที่ปักนี้ก็จะไม่มีครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วแต่สถานแล้วแต่ความเลื่อมใสครับสำหรับที่ไหนไม่เชื่อไม่รู้นะครับแต่ชาวบ้านตำบลสวนแตงนี่เขามีกันทุกคนครับ <laughs> เห็นอย่างนี้แล้วว่าแต่มีคนละกี่ผืนกันล่ะครับ
นามี3 แปลง 3 แปลงแต่ใช้3 ผืนครับ
นามีแปลงใช้2 ผืน
มี3 แปลงค่ะใช้3 ผืน มีแปลงเดียวใช้ผืนเดียว
มี1 แปลงใช้2 ผืน
2 แปลงใช้2 ผืนครับ
ส่วนชาวบ้านที่ไม่ได้ใช้ผ้ายันกันเพลี้ยกันหนูครับจะเป็นอย่างไรบ้างเราลองไปถามเขาดูทีครับ
ลักษณะที่เป็นเพลี้ยกินอย่างเงี้ยมันจะเป็นลักษณะเป็นอย่างเงี้ยจะกินเป็นเปลงอย่างนี้ก่อนนะครับรวงจะแห้ง แล้วก็เวลาเก็บเกี่ยวก็จะไม่มีน้ำหนัก อันนี้คือข้าวที่ต้นลักษณะต้นแห้งเนี่ยก็เป็นที่ลักษณะเพลี้ยกิน เพลี้ยกินจะเป็นอย่างนี้ครับ
มันจะล้มแล้วก็ต้นแห้งผุ ข้าวจะไม่เต็มเม็ด ปีนี้เสียหายเยอะ
ก็ไม่รู้ว่าด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของผ้ายันกันเพลี้ยนะครับในนาข้าวหรือเปล่าครับนี่ที่ชาวบ้านบอกว่าความแรงความศรัทธาของผ้ายันนี่แรงครอบคลุมไปถึงสวนมะม่วงด้วยนะครับและก็ไร่ต้นดาวเรืองด้วยเหมือนกันครับเรียกว่าปักกันทุกแปลงเลยทีเดียวครับ
เพลี้ยหนอนนะเพลี้ยหนอนจะรบกวนมากจนใบเสีย ค่ะแล้วพอหลังจากมาติดธงของวัดสังฆจายอะค่ะดีขึ้นมาก ดีขึ้นแบบให้เห็นเลยอะค่ะใบเขียวสดใสเลยอะค่ะแต่ก่อนอย่างนี้อะค่ะแต่เดี๋ยวนี้เหลือน้อยแล้วนะคะอย่างนี้เห็นได้น้อยแล้วค่ะว่า ไอเนี้ยนิดหน่อยเองค่ะผลเสีย
แต่ก่อน มันเป็นเยอะเลยครับ
เป็นเยอะหนอนเพลี้ยโดดให้เห็นเลยอะค่ะ
ใครที่ผ่านไปมาไม่ต้องตกใจนะครับว่าธงผ้าป่าอะไรถึงไปอยู่ในนาครับแต่นั่นคือธงผ้ายันกันเพลี้ยกันหนูครับที่ชาวบ้านเขาเชื่อแล้วก็ศรัทธาว่าสามารถช่วยได้ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนทางของชาวบ้านทำแล้วสบายใจครับไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนก็ดีแล้วครับ ส่วนชาวไร่ชาวนาคนไหนอยากได้ผ้ายันกันเพลี้ยเอาไปลองใช้ดูบ้างก็ไปขอได้ที่เจ้าอาวาสวัดสังฆจายเถรนะครับตำบลสวนแตงจังหวัดสุพรรณบุรีได้เลยครับหลวงพ่อบอกมาว่าถ้าคนไม่หยุดเดือดร้อนนะครับก็จะไม่หยุดแจกผ้ายันมาเท่าไหร่แจกเท่านั้นล่ะครับ
ผ้ายันกันเพลี้ย Made in Thailand ยกระดับประทับสยาม